Oh, Nick, what the hell? You shot the pilot. Well, he wasn't doing a very good job once he became a zombie, now was he? That's true. If I had to pick a low point in the flight, it was probably when he stopped flying the chopper and attacked us. Anyone know? Where yeah, we were yeah, ปืนอะไรดีๆวะขอเล่นลูกซองกันซองควงเปลี่ยนด้วยป่ะเออนี้ไม่น่าจะดีเปลี่ยนปืนกันลูกซองดีละโอ้โห

หมดได้ร pues mm ับเชื้อโควิดแล้วแขงเหรอแทงแล้บไม่มีปืนอะดิโดนกันตรงไหนวะ วางปืนหัวแจ้งด้ะมีคนเข้ามาแล้วมาแล้ว

Wow, bomb here. Swim with gators. I'm a king. I'm, I'm a king. I'm, uh -huh. I'm Oh, king. smart. See a can i operate a king. i

จะมาถึ่งละช็อตเดินมีเค่หนว่วยมึงระวังนะเว้ยไหนวะของเล่นอดีตนั่นไงดูป้ายนั่นไงของเล่นสวัสดีผมแบกกิวเอ้ยโดดข้ามเลยเอา้าโดดไปได้ตายแล้วมึงโดดไปได้ Get on the boat อ๋อ Listen up, everybody. Be on the lookout for blood farmers. I'm serious. What? Blood farmers, boy? What in the hell are you talking about? Duh. Oh, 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 oh. They grow people. Don't Sorry, I even asked. Yeah, well, you'd be real sorry if you run into them. what หูหนวกเลยหูเอ <Ooh> ือดเลยว้าวเอาเขาวิ่งไปไหนน่ะหายไปเลยเดี๋ยวเพื่อนเราไม่ลงจากรถแล้วกัน

ทอสินะบ่าี่มันทำอะไรไม่รู้อ่ะมันจะตายแล้ว Get u e t up มงดูในมือกูดิโอ้กระทะ

มีทนายอะวะแล้วก็มีป้ายบอมแมววันนี้เก็บป้ายบอมด้วยอนี่า Let's just stay on the walkway พวกเพื่อนเราแม่งไม่น่าเล่นหรอวป่าไม่เป็นไรเราก็ไปต่อจังมันเพื่อนไม่งั้นต้องเตะมันเฮ้ยอย่าไม่ต้องหรอไม่ต้องไม่ต้อง Healing cover me p l e h yeah เฮ้ยตกน้ำเนี่ย อไม่ตกโอ้เดินชาร์อไปทางไหนวะตไบอมไฟาไปบอมไว้นี่แกมองนี้มองนี้ดิดดด เออปืนระเบิดวะเคียร์สูงชนหน่อยดิโคตโคต่ใจก็ใ่ใจอะถึงฝั่งแล้ว ไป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 โอ๊ยไปวะโอ๊ยยายอ inside now m ั๊มเลย Elvis has left the building Come on man ฮะไปกันต่อไม่ได้เหรอวะ Does anyone have any ไม่ได้มันเป็นปืนในนี่เปล่า You know h a you can do w e definitely not sure เดี๋ยวเดี๋ยวบดยิงคน หมดยี่คนหมดเลยต้องเติมมันเลมียาหมดเลยมาตัวข้างในมียามีด้วยวะมาออกไปเพื่อบอดแม่งยิงให้จูตะตายแล้วมึงดูไอ้เนี่ยมันมีมันมีผีแบบผีพายด้วยอะไรติดเห็นแล้วมันคานมากัด ได้เหรอเออเนี่ยโอ้ยมันคานในน้ำมากัดอ่ะไม่เห็นนะเฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันคานมาวิ่งเร็วด้วยเฮ้ยนี่ไงแม่งคานเร็วด้วยเขาเรียกผีอะไรผีเชโดะนี่ไงผีเชโดะแบบเฮ้ยโโอ้หขวานขวานแม่งปัดสมัย đó Để Đi không lắm Tài đâu rồi rồi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không จมน้ำด้วยว่ะดูดิเดี๋ยวโคตรโหดเฮ้ยแล้วจมน้ำด้วยเหรอแล้วมองหาเพื่อนไม่เห็นเนระโอ้โหโคตรโหดตายหมดเลยนี่เราเพิ่งจะออกมาจากหน้าห้องเองนะเอาเพื่อนหนีไปปั๊มยาตายว่ะอุยหน้ามืดเออเือเ่อตายยุ้ไหนอ่ะยิงดิตายแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรกูมีที่กูมีที่ชุบมาเชะ จำที่เกิดตัวเองได้ป่ะเก็บมาแล้วอยู่ในศพกูลีรีรีรีเฮ้ยมึงต้องฆ่ามันก่อนดิต้องฆ่าบอดก่อนไม่ไม่ให้เราตายครับถ้าเป็นบอดอะเราเด้งเลยโอ้ยมันฆ่าตัวเองตายไม่ได้ว่ะเลือดไม่ลดเอาตายเว้ยมันดึงมันดึงโอเอาผีมาลมแล้วผีมาลมแล้วไหวไหวผี นี่ไอ้ผีผีเโดอ,อเอรีรีรีลูกซองมันเอาแท้งกับไอ้นั่นไม่อยู่ไม่มีปืนดีๆไปเดี๋ยวใครยิงวะผีไอ้คนอีกแล้วเหรอต้องรีบเดินนิ้ว ไปมันต้องไปทางซ้ายเพื่อเหรอเฮ้ยนิวมีแกนเลนแลเชยอันนึงนิวไะ ตายยังตายแล้วตายแล้วโอเคโเคตรแรงเวปเป็นโ่เกูยิงกับยิงกับคนละนัดเออโคตรแรงอ่ะต้องไปทางซ้ายหรือทางขวาวะเชี่ยต้องไปก่อนต้องไปก่อนเฮ้ยหรือมันต้องไปทางเรือดิใช่เพราะมันทางตาันแล้วขี้วนวานแม่งเลยอเ,อเอ้ยปอดเฮ้ยไอ้เหี้ยผีรอบยา เป็นผีที่มันเป็นพยาบาลมันดอบยาไว้ดิโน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 เออผีพยาบาลตัวไหนวะที่นี่มันจะเป็นผีแบบโรงพยาบาลให้ดอบยาให้กูสิแกเขาใส่ชุดแบบที่เป็นรูปบวกอ่ะอ๋อเคยแก่จ้ะเฮ้ยมีคนมามาแล้วกุ้งกุ้งซาซากุ้งซาซากุ้งมันจะไม่นอนอยู่วะอ้าวเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอขอเฮ้ยไม่เอาอะกูมีกระเน็ดเชื่ออ่ะ We have here. Need guns ตัวอะไรอ่ะตัวนั้นอ่ะโอ๊ยมาแล้วตายกูละนัดตายเอ้ยกูอยากเก็บอ่ะเฮียข้างบนในเป้ปืนก็นั่นแหละกูบอกอยู่ว่าอย่างว่าแบบมีไฟบอมด้วยว่าอยากเก็บบ่ะแต่ว่านะเรามีกระเนื้อใช่หรืออ่าเอาเรามีดดันจ็อกกี้ได้นะเว้ยเคยทำดันได้อ่ะเออมันดันได้โว ซูดี่ตรงนี้สเสบียงเทียบเลยเอา <c oughs> โ,โดนดึงหลอดละนาย <c oughs> เป็ด <c oughs> อยากเล่นจังนายเป็ดตูมได้ด้วยเฮ้ยสไนเป็ดนิ้วแรงจัดอะลากหัวลากหัว <c oughs>

เรามีระเบดิดเอาไงดีวะขึ้นระเบดิดเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเชื่อมันจะยิงอะไรเขาต้องอ้อมขึ้นมาต้องขึ้นบินดิว้าด่านี้ไม่ผีเยอะงังดูดเครื่องบินเอ้ยยาวว่ะโดก,ก่อนเลยของแน่น Get ready Let us open door ต้องกดปุ่มอะไรวะเนี่ยทางไหนวะเฮ้ยมันตื่นแล้วใครปลุกมนันอะไม่ไม่ไม่มันจะขึ้นว่าสตาร์ทเลยเว้ยถ้าเกิดว่า ขึ้นทางไหนะโอเพ่นโอเพนอะไรอ่ะคา,ายลาอ่ะนี่นี่น,นี่โอ้โอ้โหใปป้อมก,ก่เลยเราจะกันตรงไหนวะเนี่ย ทำไม่กูมีไฟบอลไม่เลยกเกน,นี่ถังนี่ถังก,กูว่าไม่บอกฉลาดจังเพื่อเรามันมาแล้วมาแล้ว เอ็มเลยไปบอบมินิปาร์คหมดแล้วนี่ยดูร่างตัวสีรูกร่างตัวสีรูไหนไหนดันโอ้ดันได้ดูดันได้ดูไอ้เราบุ๊ค

ใส่กระสนุนเมือีโหลดอ้าวสองคนไปไหนวะมาแล้วมีกระตงกระทะยาแขกประกันกระทะอันนี้เก็บไขกกันอะไงีดนาีนแตมีละไม่มีอะไรละเอาทิ้งขวานไปวะโตรงนี้ของเหมือนกันไบอม เอ้ขอขอขอนี่ยาวมี่อยู่ไหนวะนิวเก็บมาแล้วไปบอมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยดันดันได้ด้วยไปไปไป

อ้าวโม่ละปิดปวดปิเยี่ห้อตีเพื่อนโดนปุ๊บเผาเพื่อนเลยตัวอะไรมันหัวลอกวะเฮ้ยเจอเจอเอาไม่โดนสวยยิงไม่โดนว่ะ เฮ้ยโอ้โหในบ้านเป้เลย เลยฟันคาชเจอร์เราจะตายกันแล้วเนี่ยมดูนี่๊มเลือดนี่เฮ้ยถึงถนนแล้วหรือวาไปสัดเฮ้ยมีตัวกระโดดแหมวะบำยาด้วยอบายด้วยนะไป แม่ต่อครับถึงถนนสักทีชักเลยเฮ้ยต้อกันรัวรับรัวกันนี่เจ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวโยกอ่ะทำไมนี่ดีดดิเฮ้ยเอาวะเอาวะให้สุดสิ้นทางไหนวะมีตีศอกเลยตีศอกตีศอกตีศอก <laughs> กนไม่ได้เอาโดนโอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ทำไมจริงขึ้นแล้วมันไหลมาได้เหรอ เดี๋ยวด้วยโอ้โหจะตายไปเลยกูจะพังทางนี้ทางนี้ go to house. Let's the ทั้งไหนทางนี้ขวาไงทางรู้อะเอาไปไหนอะเอาไปซ้ายกันเหรอทางนี้ดิทางนี้เพื่อนอุ้ยถึงแล้วโอ้ผ่านแล้วว่ะโอ้โหโคตรแรงอ่ะกี่สูบไปเลย เฮ้ยป oh. hey, like ั๊มให้ก่อนใครเข้าโอ้ยมีคนเข้าฟูลทีมแล้วนี่หว่าตอนนี้ไปปิดประตูพี่ยันที่ยิงกระป๋องเล่นอีกคนนึงไปไหนวะอีกคนนึกหาไอ้กุ้งอ่ะไอ้กุ้งไอ้กุ้งไปไหนอ่ะเอ้ยโดนชาร์เจอใช่หรอเออนี่ไงไอ้กุ้ง

อโเคตื่นละไม่ให้พวงไม่เสียงเลยมึงจริงมันมันหลงทางเาลยเห็นไหมไอ้กุ้งอ่ะไอ้กุ้งซ่ากุ้งซ่าหลงทางไปเปลี่ยนตัวเองก่อน That's how it's done right